ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ห้างดังกลางใจเมืองกรุงเทพห้างที่เพิ่งเปิดใหม่ปรากฏว่านี่ค่ะ ร้างแล้วไม่มีคนแล้วนี่นะชาว ติ๊กต็อก ก็ไปถ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอไหนบอกเดี๋ยวนี้ว่าคนมาเดินห้างแต่ว่าคนไปเดินห้างไหนหมดเหรอว่าอย่างนั้นนี่เวลาหนึ่งทุ่มนะเออ นะครับห้างดังนะแห่งหนึ่งนะใจกลางกรุงเทพเลยนะครับเพิ่งเปิดใหม่เลยนะสดๆร้อนๆเลยนะ ปรากฏว่ามีคนเดินแล้วครับหนึ่งทุ่ม เงียบเงากันไปหมดนะ เออนะครับโอ้โหตอนนี้ก็เรียกว่าเศรษฐกิจตอนนี้เผาจริงนะท่านผู้ชม นะกรุงเทพตอนนี้โอ้โห หนักหนาสาหัส อืมสงสัยคนเขาไปซื้ออะไรนะของออนไลน์หมดนะไอ้พวกแสดงชอบมาพิมพ์บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาซื้อออนไลน์หมดแล้วเออถ้างั้นก็ปิดซะห้างอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเออถ้าเขาซื้อของออนไลน์หมดก็ไม่ต้องมีห้างหรอกนะครับปิดซะ นะห้างดังๆในกรุงเทพนะปิดให้หมดซะ ไม่ต้องมีให้คนไปเดินหรอก เออ ถ้าใช้ตรรกะคนเสื้อแดงนะ นะ เวลาเศรษฐกิจแย่มันก็บอกว่าโอ๊ยเขาซื้อออนไลน์หมดแล้วเอองั้นก็ปิดซะห้าง นะห้างบิ๊กซงบิ๊กซีโลตัสไม่ต้องมีแมคโครแมคโครไม่ต้องมี ใช่ไหม ก็ซื้อออนไลน์หมดอืมเนี่ย นะ ไม่ต้องมาให้เดินอะตะลงตลาดนัดก็ไม่ต้องให้เดินอะนะ เออนะครับเซเว่นเซเว่นก็ไม่ต้องมีอะนะ โอ้โห นะครับ นี่แหละเศรษฐกิจไทยนะ เผาจริงเผากันทุกหย่อมหญ้า นะฮะ เออ นะครับใครมันจะไปเดินอ่ะคนไม่มีตังค์อ่ะคนจะเอาที่ไหนไปเดินใช่ไหม นี่แหละ นะมีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสีอ่ะนะครับ อืม นะ คนก็ตอนนี้ก็เรียกว่าเก็บตังค์กันท่านผู้ชม นะ ข้าวก็ ขายไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ข้าวก็ราคาตกต่ำมันก็ราคาตกต่ำ มันตกต่ำไปหมด นะมันก็กระทบคนเมืองด้วยข้าวอ่ะนะเพราะมันกระทบเป็นลูกโซ่ไงใช่ไหมเออพอข้าวมันราคาตกคนก็ไม่มีตังค์ไปซื้อชาวนาก็ไม่มีตังค์ไปซื้อของ นะสมมติ คนก็ชาวนาก็ไม่มีตังค์ไปดาวน์รถใช่ไหมเซลล์รถก็ขายรถไม่ได้ขายรถไม่ได้ก็ไม่มีเงินไปช้อปปิ้งไม่มีเงินไปช้อปปิ้งห้างก็เงียบเห็นไหมเนี่ยมันกระทบเป็นอย่างเงี้ย นะครับเออ นะไอ้พวกแสดงก็ แบกกันต่อไปดีฮะ นะดีละอย่างเงี้ย ห้างเงียบๆต่อไปอย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะคนจะได้เขาเรียกว่าตาสว่าง นะครับ เออคนจะได้แบบว่าสำนึกสักทีนะ เออสมัยหน้าก็จะได้ไม่ต้องเลือกอีกนะครับไม่ใช่ว่าไม่เลือกแดงแล้วไปเลือกส้มนี่ไม่เอานะฮะหนักกว่าเดิมนะฮะ เออ นะอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะครับไม่ใช่ว่าเลือกแดงเอ้ยไม่ดีแล้วไปเลือกส้มดีกว่านี่ หนักกว่าเดิมนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนมันจะได้เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ไม่เลือกแดงก็เลือกส้มอยู่เงี้ย เออ นะครับ อ่ะเศรษฐกิจอย่างนี้จะได้หายบ้าสักทีฮะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ